สวัสดีค่ะโต๊ะกังเซนจูรี่ชื่อนี้มีแต่ทองลายสวยนะคะสำหรับวันนี้นะคะคลิปนะคะ ก็จะเป็นสร้อยคอทองน้ำหนัก 3 บาทนะคะแล้วก็อาจจะเป็นบางส่วนของถาดนี้ให้ผู้ชมได้ชมกันนะคะก็จะมีทั้งสั้นและยาวนะคะแต่ว่าชุดนี้เนี่ยก็จะเป็นงานที่แบบไม่ยาวมากนะคะซึ่งตรงนี้จะสตาร์ท เส้นแรกนะคะจะสตาร์ทที่19 นิ้วนะคะแล้วก็ด้านปลายตรงนี้นะคะก็จะสุดที่ประมาณ24 นิ้วค่ะโอเคเดี๋ยวเราไปชมลายเด็ดๆกันสำหรับถาดนี้กันดีกว่านะคะเส้นแรกเลยเป็นงานลงยาค่ะ นะคะจะเป็นงานที่เป็นลายเกล็ดดาวแล้วก็แต่งข้างด้วยลงยา นะคะเป็น ลงยาสีแดงสลับกับสีขาวค่ะ นี่ค่ะมาซูมดูงานตัวที่เป็นลงยากันดีกว่านะคะ ก็จะเป็นตุ้มๆนะคะในแต่ละตุ้มแต่ละโอ่งนะคะก็จะสามารถหมุนได้ด้วยนี่ค่ะ นี่ค่ะโอเค สวยๆแบบนี้เลยนะคะ สำหรับเส้นนี้อย่างที่แจ้งค่ะว่าความยาวอยู่ที่19 นิ้วนะคะตลอดทั้งเส้นเลยนับเวลาเราวัดเนี่ยเราก็จะวัดตั้งแต่ ในส่วนของตะขอนะคะไปจนถึงปลายสร้อยด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งเลยนะคะ นี่ค่ะ สำหรับลายที่2ค่ะมาดูลงยากันอีกสักหนึ่งเส้นค่ะลายที่2จะเป็นงานลงยาแต่เป็นสายลายอีกลายหนึ่งชื่อว่าลายเบนซ์นะคะลายเบนซ์ก็จะมีความ จริงๆแล้วเพื่อนๆคงรู้จักจากที่การที่ได้เป็นแฟนคลับของร้านเราอยู่แล้วนะคะลายเบนซ์ไม่ต้องพูดอะไรมากมีความสวยงามดูแข็งแรงดูทนทานนะคะแล้วก็หลายปีมานี้นะคะลายเบนซ์ก็ยังคงฮิตติดลมบนไม่เลิกเลยนะคะแล้วก็เป็นลายหนึ่งที่เอามาแต่งกับลวดลายอะไรแล้วก็จะสวยงามเสมอนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราซูมดูพวกงาน ลงยาแล้วก็ดอกพิกุลแบบชัดๆกันสักอีกนิดหนึ่งนะคะสวยงามมากค่ะอยากให้ได้ชมกันแบบใกล้ๆชิดๆแบบนี้เลยนะคะ เส้นที่ถืออยู่นี้นะคะก็จะมีความยาวตลอดทั้งเส้นอยู่ที่20 นิ้วค่ะนี่สวยงามมากนะคะเดี๋ยวเราไปชมลายที่3สำหรับคลิปนี้กันเลยค่ะเส้นที่3นะคะจะเป็นลายเกล็ดดาวแล้วก็แต่งข้างด้วยดอกพิกุลเส้นเมื่อสักครู่เนี่ยจะนำมาแต่งตรงนี้นะคะแต่ว่าเส้นนี้จะถูกนำมาแต่งด้านข้างนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราชมลายกันว่า นี่ค่ะในส่วนของตัวแต่งนะคะก็จะเป็นงานดอกพิกุลแล้วก็มี คันโอ่งคันนิดนึงคือเป็น2ลายผสมกันเลยนะคะในตัวแต่งด้านข้างแล้วก็ในส่วนของสายเนี่ยจะเป็นลายที่เราเรียกว่าลายเกล็ดดาวนะคะลายเกล็ดดาวก็จะมีความละเอียดนะคะในความละเอียดก็จะมีความห่างของตัวงานถักอยู่เล็กน้อยนะคะก็ค่อนข้างสวยงามพอสมควรจะไม่ถี่เหมือนงานเบนซ์นะคะ ลายนี้ก็เป็นอีกลายหนึ่งที่แบบฮิตพอๆกันเลยแล้วก็เอามาแต่งกับลวดลายไหนก็สวยค่อนข้างสวยงามนะคะความยาวของเส้นนี้ยังอยู่กับความยาวที่20 นิ้วค่ะ เส้นที่3ค่ะเป็นลายเบนซ์นะคะแล้วก็คั่นด้วยตัวแต่งข้างซึ่งตัวแต่งข้างนะคะจะเป็นตัวแต่งข้างที่แบบสวยมากๆลายหนึ่งนะคะซูมให้ดูกันใกล้ๆเลยค่ะ ก็จะเป็นลักษณะสองข้างนะคะจะเป็นเหมือนโคม นี่ค่ะแล้วในแต่ละชิ้นเนี่ยก็จะสามารถกลิ้งได้ด้วยนะคะแต่ว่าไม่สามารถ ไหล ขึ้นลงได้นะคะเพราะว่าจะถูกล็อกเอาไว้ นะคะจะไม่สามารถขึ้นลงได้ล็อกเอาไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะแล้วก็ข้อดีนะคะในการที่ในแต่ละชิ้นเนี่ยสามารถหมุนได้ด้วยเนี่ยมันจะทำให้เสียยากกว่าเวลาเราพลิกตัวนะคะสร้อยก็จะไม่บิดไปบิดมาได้ง่ายดายนะคะก็ค่อนข้างจะดีกว่าแล้วก็จะทำให้งานแข็งแรงแล้วก็ กว่านะคะ นี่ค่ะ เส้นนี้ก็ยังอยู่กับความยาว20นิ้วอยู่นะคะ ไปดูเส้นกันถัดไปเลยเส้นถัดมาก็จะเป็นลายโซ่ทับลายค่ะเป็นลายตันๆนะคะใครชอบลายแบบ ตันๆมากๆเลยนะคะ20นิ้วแล้วก็เวลาสวมใส่เนี่ย ไม่อันตรายเส้นนี้นะคะตันมากเหมือนแบบ2สลึงโป่งเลยอะค่ะ นะคะหรือว่าแบบเป็น1บาทแบบกลางๆไม่โป่งมากเลยด้วยซ้ำค่อนข้างตันมากๆค่ะความยาวอยู่ที่20นิ้วค่ะเส้นที่6ค่ะเป็นลายโซ่ทับลายนะคะความยาวอยู่ที่20นิ้วเช่นกันค่ะก็ยังคงอยู่กับ20นิ้วไปอีกหลายๆเส้นอยู่นะคะ เส้นนี้ก็ตัวโซ่นี่ค่ะลักษณะก็จะเป็นแบบโซ่ๆหน่อยแล้วก็ปุ๊บซูมดูใกล้ๆนิดนึงนะคะตัวโซ่ก็จะมีความแบบมนๆไม่ถึงกับขนาดกลมแล้วก็ไม่ถึงกับขนาดไข่มากนะคะมีตัดลายบริเวณขอบเล็กน้อยนี่ค่ะ ก็สวยพอสมควรความยาวอยู่ที่20นิ้วค่ะดูโปร่งเล็กน้อยนะคะ ลายที่7นะคะเป็นลายที่เราเรียกว่าลายบิดนูนค่ะตัวนี้จะเป็นบิดนูน3บาทแล้วก็ความยาวอยู่ที่20นิ้วค่ะ นี่งานสวยนะคะเงาเงาตันตันตันแบนแบนนะคะไม่ต้องกลัวบุบเท่าไหร่แต่ว่า รุ่นนี้เนี่ยเวลาใส่ใช้งานมันจะแข็งในช่วงแรกนะคะเนื่องจากข้อมันค่อนข้างชิดกันนะคะก็ไม่ต้องตกใจนะคะเวลาซื้อไปแล้วแบบมันจะดูแข็งแข็งดูงอยากอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ใส่สัก 2-3 วันพอเขายืดขึ้นนิดนึงนะคะเราคล้องพระมันก็จะข้อมันก็จะห่างขึ้นใช่ไหมคะพอข้อห่างขึ้นแล้วเนี่ยมันก็จะมีความยืดหยุ่นนะคะฟรีตัวได้สูงมากขึ้นนี่ค่ะน้ำหนักทองอยู่ที่3บาทเส้นนี้ยาว20นิ้วแล้วก็ถ้าชมกันบนถาดนี้นะคะเราก็จะมีไซส์ขนาด23นิ้วด้วยนะคะนอกจากเส้นสั้นแล้วก็จะมีเส้นยาวด้วยนะคะ เส้นต่อมาเรามาดูเป็นลายซีตรองกันบ้างดีกว่าค่ะสำหรับเส้นนี้นะคะน้ำหนัก 3 บาทก็ความยาวก็จะอยู่ที่ 21 นิ้วค่ะตัวสายนะคะทางร้านจะเรียกว่าลายซีตรองแล้วก็ตัวนี้จะมีตัวแต่งข้างเป็นตุ้ม 3 ตุ้มแล้วคั่นด้วยลายมีนานะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าลายซีตรองเป็นเปียประมาณไหนนะคะจะดูเป็นเปียเหลี่ยมๆประมาณนี้ทั้ง 4 ด้านนะคะทั้ง 4 ด้านจะดูเป็นงานถักเปียทั้งหมดเลยแล้วก็ตัวแต่งข้างก็จะเป็นลายเม็ดกลมๆแบบนี้นะคะแล้วก็ คั่นด้วยลายมีนา นี่ค่ะ งานก็จะสวยๆเงาๆแวบๆแบบนี้เลยนะคะ 21 นิ้วนะคะก็จะยาวกว่ากันแค่นิ้วเดียว นี่ค่ะ ความสวยตลอดทั้งเส้น ไปค่ะชมลายถัดไปเส้นที่ 8 นะคะเป็นเบนซ์หัวมังกรนะคะขาดไม่ได้เลยแล้วก็ไม่มีไม่ได้นะคะแต่ก็จะมีบ้างที่บางช่วงก็หมดบ้างอะไรประมาณนี้นะคะเส้นนี้ก็จะน้ำหนัก 3 บาทความยาวอยู่ที่ 21 นิ้วค่ะ นี่ค่ะหัวสวยมากนะคะ นี่เดี๋ยวซูมดูหัวนิดนึงนะคะจะได้เห็นความสวยงามของงานชัดๆเลย นะคะตัวสายสร้อยก็ด้านหนึ่งก็จะเป็นแบบลักษณะเป็นเปียอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นลักษณะถักแบบวนๆเหมือนเลข8นะคะก็ความหมายดีอยู่ในตัวด้วยนะคะน้ำหนัก3 บาทความยาว 21 นิ้วนะคะ เส้นที่ 9 ค่ะความยาวอยู่ที่ 22 นิ้วนะคะแล้วก็เส้นนี้สายก็ยังคงเป็นลายเบนซ์แต่ว่าตัวแต่งข้างนะคะตัวแต่งข้างของเส้นนี้นะคะสวยมากเป็นงานลงยานะคะเดี๋ยวเราจะมาซูมให้ดูกันใกล้ๆว่าสวยแค่ไหนที่แบบว่าเน้นย้ำว่าสวยนักสวยหนานะคะก็ตัวลงยานะคะเป็นเม็ดกลมนะคะแล้วก็เห็นไหมคะถ้าเพื่อนๆได้เห็นเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าแบบว่าตัวลงยาเป็นงานลงยาที่แบบสีเขาจะค่อนข้างแดงและใสมากๆค่ะ นะคะแทบจะมองทะลุผ่านได้เลยนะคะงานลงยาสวยมากแล้วก็ตัวเม็ดพลอยแต่งข้างเนี่ยนะคะก็จะทุกเม็ดเนี่ยจะสามารถกิ้งและหมุนรอบเส้นได้ตลอดทั้งตัวเลยนะคะแล้วก็มีเม็ดหมุดตัวเนี้ยล็อกเอาไว้ไม่ให้ไหลขึ้นและลงนะคะเขาจะไม่ไหลขึ้นและลงประมาณนี้นะคะเส้นนี้ความยาว 22 กำลังดีนะ สามารถใส่แบบกับจี้พระจี้ทองอะไรอย่างเงี้ยได้ ขนาดยาวกำลังดีค่ะ เส้นต่อไปค่ะยาว 23 นิ้วเป็นลายมีนาขั้นปล้องนะคะบางทีเราก็จะเห็นงานแบบที่เป็นมีนาล้วนๆนะคะสำหรับเส้นนี้ที่เรามีอยู่ณปัจจุบันนะคะณตอนนี้เวลาที่ทำคลิปนะคะวันนี้วันที่ 14 วันวาเลนไทน์พอดีเลยนะคะตัวนี้จะเป็นมีนาขั้นปล้องตลอดทั้งเส้นเลยนะคะสวยมากๆเห็นไหมคะเดี๋ยวเรามาชมกันใกล้ๆอีกนิดนึงนะคะว่าสวยแบบไหนแล้วก็แต่ละข้อเป็นยังไงนะคะเนี่ยค่ะงานตัดลายของบน บนปล้องนะคะก็จะตัดเป็นแบบซิกแซกเงาๆนะคะตัวมีนาก็จะแบบเป็นเงาล้วนไม่ตัดลายสวยๆแบบนี้นะคะ ไปจนตลอดทั้งเส้นเลยในแต่ละชิ้นเนี่ยก็จะมีมีนาประมาณ4ข้อนะคะแล้วก็ขั้นป้อง4ข้อแล้วก็ขั้นป้องเนี่ยค่ะสวยมากนะคะก็เป็นอีกลายหนึ่งที่อยากจะแนะนำสำหรับความยาว 23 นิ้วนะคะก็หลายๆท่านก็จะมีคำถามว่าสวมหัวได้ไหมนะคะก็ต้องบอกเลยว่าคุณผู้หญิงส่วนใหญ่นะคะไม่ได้ทุกคนถ้าเกิดตัวใหญ่มากๆอาจจะสวมไม่ได้แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วจะสวมหัวได้แต่ถ้าคุณผู้ชายเนี่ยสวมไม่ได้แน่นอนก็คุณผู้ชายก็จะแนะนำที่ 24 ขึ้นไปนะคะ เส้นนี้ 3 บาทค่ะความยาว 22 นิ้วค่ะตัวแต่งข้างก็ลายสายเป็นลายเบนซ์เหมือนเดิมนะคะตัวแต่งข้างก็เปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยก็จะมารีวิวเน้นตรงที่ตัวชุดแต่งข้างแล้วกันนะคะก็จะเป็นแบบลูกบอลนะคะ2ลูกขั้นด้วยมีนาแล้วก็ตามด้วยตุ้มลงยานะคะบนตุ้มเนี่ยก็จะมีดอกบ๊วยดอกบางคนก็เรียกดอกบ๊วยบางคนก็เรียกดอกไม้ดอกพิกุลอันนี้ก็แล้วแต่เรียกกันได้เลยนะคะ สวยมากๆเป็นอีกลายหนึ่งที่สวยมากๆค่ะน้ำหนัก3บาทแล้วก็เส้นนี้ความยาวตลอดทั้งเส้นจะอยู่ที่22นิ้ว นี่ค่ะ ใครชอบใครถูกใจก็สามารถเก็บภาพเอาไว้ได้นะคะ สามารถสอบถามเข้ามาทาง Facebook ทาง ไลน์ แอปพลิเคชันได้เลยนะคะ สำหรับเส้นนี้นะคะความยาวอยู่ที่ 24 นิ้วค่ะก็เอาใจคนชอบลายใหญ่ๆบ้างดีกว่านะคะตัวนี้ก็จะเป็นโซ่ไข่นะคะแล้วก็เป็นงานทับลายตัดลายอยู่ในตัวนะคะลักษณะโซ่ก็จะเป็นแบบ คล้ายๆโซ่เลข0นะคะโซ่เลข0โซ่ไข่นะคะแล้วก็มีการทับลายนะคะ ไอ้ที่เป็นดูเป็นทรายๆดูเป็นตารางนะคะ เนี่ยเราจะเรียกว่าทับลายแล้วก็มีขีดขีดเส้นๆเราจะเรียกว่าตัดลายนะคะทับลายและตัดลายอยู่ในตัวของแต่ละข้อเลยนะคะก็เป็นอีกลายหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะคะสำหรับคนที่ชอบแบบเส้นใหญ่ๆดูโตๆนิดนึงนะคะเส้นนี้3บาท24นิ้วค่ะ สวยมากนะคะเป็นเส้นหนึ่งที่สวยมาก ฮึบขอซูมหน่อยซูมหนูหน่อย นี่ค่ะนะคะสวยจริงๆค่ะอยากให้ได้มาลองกันตอนนี้ก็มีเส้นนี้24นิ้วเหลืออยู่1เส้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันถัดไปอีกสักเล็กน้อยสัก 2-3 ลายก่อนจะปิดคลิปนี้กันแล้วกันนะคะเอาให้หายคิดถึงกันอีกนิดนึงนะคะเส้นต่อมาเป็นเส้นตันอีก1ลายเลยค่ะก็จะเป็นลายเข้าลาย ปล้องไม้ขีดนะคะ บางคนก็จะเรียกปล้องไม้ขีด บางคนก็จะเรียกปล้องอ้อย แต่ว่าสำหรับแอดมินขอเรียกลายนี้ว่าก้านไม้ขีดแล้วกันนะคะ ก้านไม้ขีดหรือปล้องไม้ขีดก็ได้ เพราะว่าลักษณะของปล้องเนี่ยจะเป็นแบบทรงค่อนข้างเหลี่ยมไปเลยนะคะ สี่เหลี่ยมเลย จืดขอซูมนิดนึงนะจ๊ะ กล้องจ๋า โอเค นี่ค่ะ ก็จะสี่หน้าเลยนะคะ ก็จะแบบเหลี่ยมๆ เป๊ะๆเลยค่ะ สวยมากอีกลายหนึ่งนะคะ อันเนี้ยจะไม่ตัดลายอะไรใด ๆ เลย เป็นแบบเงาๆล้วนๆ ใครบอกว่าไม่ชอบงาน ที่กินผมกินขนนะคะ แอดมินคิดว่านะคะ เส้นนี้น่าจะเหมาะพอสมควร นี่ค่ะ ความยาวก็เดี๋ยวขออนุญาตวัดเลย วัดให้ชมกันสดๆ ความยาวของเส้นนี้อยู่ที่ 23 นิ้วค่ะ ก็ผู้หญิงอย่างที่บอกสวมหัวได้ คุณผู้ชายอาจจะต้องปลดตะขอนิดนึงนะคะ ไปดูกันต่อไปอีกนิดนึง โอ้โห ลายโป่งอีกสักลายหนึ่งนะคะ เต็มไม้เต็มมือกันเลยทีเดียวนะคะ ลายโป่งเกลียวนะคะ เป็นลายเกลียว แล้วก็ทับลายแบบโปร่งนิดนึงนะคะ ดูเห็นไหมคะ เกือบเท่านิ้วก้อย <laughs> ค่อนข้างใหญ่ค่ะสำหรับเส้นนี้ความยาวอยู่ที่ 24 นิ้วนะคะ ก็คุณผู้ชายบางท่านสามารถสวมหัวได้ บางท่านก็จะสวมได้ฟิตๆตึงๆ บางท่านก็อาจจะสวมไม่ได้นะคะ ถ้าตัวใหญ่หน่อย แต่คุณผู้หญิงน่าจะสวมได้เกือบทุกคนนะคะ นี่ค่ะ เป็นอีกหนึ่งลายที่สวยพอสมควรเลย แล้วก็เดี๋ยวให้ดูลวดลายกันนิดหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นลักษณะคือ เป็นโซ่กลมๆนะคะ แล้วก็นำมา เรียงพันเกลียวต่อกันจนกระทั่งตัวสร้อยเป็นลวดลายเกลียวนะคะ น่าจะแบบต้องแบบฝีมือดีมากๆเลยนะคะ ช่าง เนี่ยสวยมาก นะคะนี่เลยค่ะ ความยาว 24 นิ้วจ้า เราจะลาคลิปนี้กันไปด้วยลาย 3 ห่วงนะคะ 3 ห่วงแบบชิดติดกันเลยนะคะ จริงๆแล้ว 3 ห่วงเนี่ยมันจะมีแบบห่วงห่างนะคะ แล้วก็ห่วงที่ชิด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 กันแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ละห่วงแต่ละข้อมันก็จะชิดกันมากๆนะคะ จะดูแบบไม่ค่อยมีช่องว่างในแต่ละข้อห่วงเท่าไหร่ นะคะ ก็จะเป็นอีกลายหนึ่งที่ดูแน่นๆดูสวยนะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นลายโป่งอีกหนึ่งลายนะคะ ความยาวของเส้นนี้ก็อยู่ที่ 24 นิ้วนะคะ ยังไงถ้าสมมติว่าเพื่อนๆชอบในการรีวิวของทางร้านนะคะ แล้วก็channel ของเราฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ติดกระดิ่งไว้นิดนึงนะคะ เวลาเรามีคลิปใหม่ๆขึ้นมาเนี่ย เพื่อนๆจะได้ชมลวดลายสวยๆกันนะคะ ยังไงฝากคลิปนี้ไว้ด้วยค่ะ วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ